สวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้อยู่กับสาวสวยนะฮะ
Okay.
มา ทำไม ตัวละครมัน อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นตัวแบบนี้อ่ะ ไม่เป็นไร โปเปล่าวะเนี่ย เหมือนโปเลย เฮ้ย หายตัว โปหายตัวเหรอ จะบอกว่าเกมบั๊ก เหมือนไหม เนี่ย มันหายตัวได้อ่ะ
Just one knife. I can't work like this.
ดูดิ เพื่อน อ๋อ เพื่อนเห็นเรา เฮ้ย หายตัวได้ คุณผู้ชม หรือเปล่า ช่างมันเถอะ
Okay.
มา
Over. Time to die.
ลุยเลยละกัน
Ultimate. Rally! Retreat!
ใจเย็น ใจเย็นนะ รอพระเอกก่อน วันนี้จะเป็นพระเอก เอาแบบโหดๆไปเลย คุณผู้ชม รอดูนะ รอดูนะ เนี่ยมันหายตัวได้นะเนี่ย ใจเย็นนะ รอก่อน พระเอกกำลังฟาร์มอยู่
Nope.
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ย ทำไม
It's over.
เปรี้ยวจังวะเลนกลางเนี่ย มา อยากคิวจังเลย โชว์ให้น้องๆดูสักหน่อย ยังไงช็อตนี้ อื้อหือช็อตนี้ มันมองไม่เห็นเรานะคุณผู้ชมเชื่อปะ หรือเปล่าคิดเอง หายตัวได้ดูดิ ภาพมันทำไม เนี่ย ช่างมันอย่าไปโฟกัสเราโฟกัสที่ เกมดีกว่า
Okay.
มา แล้วก็เล่นแบบโหดๆให้ดู ชอบตัวเนี้ย รอก่อนนะจ๊ะพระเอกกำลังจะไปหา ตาย โอ้โหไม่ได้คิว
Your tower has been destroyed.
มันมองไม่เห็นผมดูดิ มา ขอหน่อย สวย มา
Enemy has been defeated.
พระเอก มาแล้วพระเอกของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม โหดสุดแล้วในทีมเนี้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has
โหอย่างกระโปหายตัว เหมือนไหมเหมือนไหม
Kratos has been defeated. An enemy has been defeated.
มา 2-1ว่าไงไหวไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวให้มันได้ใจมา 2-1ลุย
HP is low.
โอ้โห มา ยอมไม่ได้2-1อ่ะคุณผู้ชมเป็นไงพระเอก บอกแล้วพระเอกเกมเนี้ย โหดแล้วเนี่ยเริ่มโหดแล้วเนี่ย ยังไง โอ้ยยังไง มาโอ้ยตาย ไม่ ดูสเต็ปพี่นะน้อง
Run.
เป็นไงล่ะครับ ไม่ตาย
An ally has been defeated.
มาโอ้โหไม่ทัน
An enemy has been defeated.
My blade cuts deep.
ข้างล่าง เพลินเลยข้างล่าง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ของแค่3อย่างเองอะคุณผู้ชมก็โหดได้แล้วไปไหนดี
It's over. Time to die.
เร็วเพื่อนอยากบวกแล้วอะ
Retreat. An enemy has been defeated.
Death, you never see it coming.
ล่างดีกว่า อยากเจอ มา 2-1ยังไง ไม่ได้ แต่ ไหนไปไหนแล้วเฮ้ย มันยังอยู่มันยังอยู่ จึ๊บ สวยพี่สวย พระเอกของเกมบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
อย่างกระโปรงหายตัวคุณผู้ชม
Ultimate.
ฟาร์มมา
I can't work like
ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่โอ้โหไม่ได้ มา ป้อมเลยเพื่อน
My blade cuts deep.
โช โช โชเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
Have my revenge.
อย่าซ่าอย่าซ่า พระเอกของเกมให้รู้ซะบ้าง เก่งสุดในทีมแล้วเนี่ยตอนเนี้ยบอกเลย
It's over. Time to die.
มา โช สวยพี่ มีแต่คนกลัวครับบอกตรงตอนนี้
Has destroyed a tower.
8-0แล้วครับเป็นไงอ่ะ อุ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อคุณผู้ชมเจอเหยื่อดูอะไรดูอะไร แตก สวย
An enemy has been defeated.
แม่ โหดจริงๆ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย2-1ยังไงวะ2-1เอ้ยลังเลอยู่ เอ้ย2-1
One night. I can't work like this.
เคยมีอยู่นะ2-1ไม่กลัวอะไรหรือไงวะ ลองไหมคุณผู้ชมอยากเห็นไหม มา สวย ไงอะ โปรหายตัว กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอ้โห อย่างสวยนะครับดูดิตัวเอ้ยพูดถึงมันก็สวยอยู่นะคุณผู้ชมดูดิ
Death. You never see it coming.
มา ปิดเกมเลยไหม ปิดเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะนาน
Okay.
โอเค มันไหมคุณผู้ชม มันเนาะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Come and get it.